สวัสดีค่ะก็มาพบกับนัตตี้นะคะที่ Channel M&N FORD อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้จะพาทุกคนมาพบกับกระบะ Ford Ranger นะคะในรุ่นของ Wildtrak สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว 4x2 นะคะเป็นตัวสีส้มที่มาพร้อมกับนะคะฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า Roller Shutter นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะลูกค้านะคะทำการสั่งจองนะคะมาจากจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวนัตตี้ค่ะจะต้องนำคันนี้ไปส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งคันนี้ค่ะลูกค้าเลือกชุดแต่งเองทั้งหมดเลยนะคะทุกชิ้นเลยนะคะนัตตี้ให้ลูกค้าได้มีโอกาสเลือกชุดแต่งในแบบที่ลูกค้าชอบราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 172,000 บาทนะคะไม่รอช้าดีกว่าค่ะเดี๋ยวนัตตี้พาชมว่าคันนี้ลูกค้าเลือกชุดแต่งแล้วเราแต่งให้ลูกค้าเนี่ยออกมา ได้ถูกใจลูกค้าขนาดไหนแล้วก็หล่อขนาดไหนนะคะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลยตัวอักษรนะคะ FORD ตัวใหญ่ๆตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังรังผึ้งตรงนี้เลยแล้วก็ไฟ LED นะคะ3จุดเลยตรงนี้ลูกค้าเลือกไฟเป็นสีขาวนะคะไฟสามารถเลือกได้สีขาวสีเหลืองสีส้มเลือกได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ตัวกระจังหน้าแล้วก็ตัวกันชนนะคะจะเป็นในแบบของ F150 Spider หรือเราเรียกว่าชุดหน้า F150 Spider นั่นเองตัวอักษร Ford นะคะลูกค้าสามารถเลือกสีได้อยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างเช่นคันนี้นะคะซึ่งรถเป็นสีส้มตัวอักษร Ford ลูกค้าก็เลือกเป็นสีส้มหรืออยากได้เป็นสีดำด้านซึ่งจะทำให้มิติของตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้นก็สามารถจัดให้ได้เช่นกัน ในตัวของ F150 Spider สัญลักษณ์เขาง่ายๆเลยนะคะดูตรงนี้เลยค่ะเป็นไฟ LED รูปตัว C นะคะเป็นตัว C แบบนี้เลย ก็จะติดขณะที่เวลาลูกค้าเปิดไฟนะคะหรือเปิดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะไฟก็จะติด แล้วก็ในตัวของกันชนด้านล่างนะคะเซ็นเซอร์เดิมๆนะคะที่มาจากตัวรถก็จับมาใส่ให้กับตัวกันชนแต่งสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม เรามาดูในส่วนของทางด้านบนฝากระโปรงกันบ้างนะคะ ตรงนี้ทางด้านบนฝากระโปรงจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะสัญลักษณ์เขาลูกค้าสังเกตจะมีรูปแล่น ซึ่งคันนี้ลูกค้านะคะสั่งให้ทำสีเป็นสี two-tone ก็คือสีเดียวกับตัวรถนะคะตัดกันกับสีดำด้าน หรือลูกค้าอยากได้เป็นสีไหนนะคะสีดำด้านทั้งชิ้นเลยหรือดำเงาทั้งชิ้นเลยตัวนี้นัตตี้ก็สามารถจัดให้ได้เช่นกัน มาดูในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้านะคะครอบไฟหน้าก็จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้าน ตัวไฟของ Wildtrak นะคะจะเป็นไฟแบบ Bi LED นะคะมาพร้อมกับ ไฟ Daytime Running Light ให้แล้วด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้าง ด้านข้างคิ้วล้อตัวนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อแบบไม่มีหมุดนะคะเป็นชุดของ F150 Spider เลยจะเป็นตัวคิ้วล้อแบบเรียบตัวนี้ก็จะไม่ได้เจาะกับตัวถังรถแต่อย่างใดนะคะ ตกแต่งให้ดูสวยงามแล้วก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยได้ด้วยนะคะตัวนี้กันการเบียดการครูดพวกนี้ได้หมดเลย ทางด้านล่างนะคะ แม็กยางออฟโรดขอบ 18 นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกลายแม็กนะคะ เป็นลายดอกไม้ ซึ่งนัตตี้เรียกว่าลายดอกไม้นะคะ เพราะว่านัตตี้สังเกตตัวลายแม็กอะค่ะ มันจะเหมือนดอกไม้เลย ตัวนี้มาพร้อมกับนะคะ ยางฮันคุกเป็นยาง all terrain นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 60 R18 นะคะ ตัวนี้ก็ ยางสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยเลยค่ะ ตัวครอบแก้มนะคะ ก็เป็นสีดำด้านเช่นกัน ซึ่งจริงๆเดิมๆอะค่ะ ตัวแก้มเขาจะสีเป็นสีดำเงาแบบหูกระจกตรงนี้เลย ในส่วนของหูกระจกมองข้างนะคะ ตัวกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างทางด้านล่างตรงนี้ให้ด้วย เบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยสีดำด้านเช่นกัน ฟิล์มคันนี้นะคะนัตตี้จัดติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ 60% รอบคัน ฟิล์มเซรามิกข้อดีของเขาก็คือขณะที่มองจากข้างนอกอะค่ะ เข้าไปทางด้านในตัวรถ เราจะมองเห็นว่ามันมืดนะคะ แต่ถ้าลูกค้ามองจาก ข้างในตัวรถ ออกมาทางด้านนอก สังเกตได้ว่ามันจะมีความสว่าง สว่างแบบใสเลยค่ะ เคลียร์มากนะคะ ไม่มีอุปสรรคขณะขับรถในยามค่ำคืนอะไรพวกนี้ค่ะ คิ้วกันศาสตร์ก็ติดตั้งให้เป็นคิ้วกันศาสตร์ของศูนย์นะคะ อันนี้ของแท้ศูนย์เลย ทางด้านบนราวหลังคานะคะ ก็มากับตัวรถแล้วนะคะราวหลังคาตัวนี้ลูกค้าสามารถไปใส่ฐานแหลกเพิ่มได้นะคะ ถัดมาทางด้านล่าง ตรงนี้นะคะ จะเป็นกาบข้างประตู กาบข้างประตูก็จะมีไซส์ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์มินิหน่อย แล้วก็อีกไซส์หนึ่งมันจะเป็นไซส์ใหญ่เลย ซึ่งคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นไซส์นี้ กาบข้างประตูก็ช่วยในเรื่องของการกันรอย กันเบียดอะไรพวกนี้ได้ค่ะ กันครูดได้เลย ทางด้านล่างบันไดนะคะ จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นบันไดเหล็กนะคะของ hamer บันไดเหล็กของ hamer ตัวนี้จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ ทางด้านใต้บันได เวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะช่วยส่อง ช่วงทางเดินให้ก่อนด้วย เดี๋ยวเรามาที่ด้านหลังกันบ้าง ทางด้านนี้นะคะ สติกเกอร์ ลูกค้าเลือกสติกเกอร์มา ตัวนี้สติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์ที่เหมือนในแบบของรถรุ่นแรปเตอร์นะคะคันนี้ ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นข้อไฟท้ายสีดำด้าน ตัวนี้ก็จะเป็น เบ้ารองมือเปิดฝาท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านเช่นกัน ตัวนี้จะเรียกว่าเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายแบบดาบค่ะ ในส่วนของกันชนนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนเหล็กของ hamer นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูง สีแดงอย่างนี้เลย แล้วก็ไฟถอยนะคะ เป็นไฟ LED สีขาว เวลาถอยเนาะจะขึ้นเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่อยู่กับกันชนเดิมนัตตี้ก็จับมาใส่ให้กับตัวกันชนแต่งด้วย มาพร้อมกับหัวบอล ตัวนี้หัวบอลลากจูงใช้ในเรื่องของการลากเรืออย่างเงี้ยได้นะคะ ตรงโลโก้ในรุ่นของ Wildtrak จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยกล้องตัวนี้มันจะไปขึ้นที่หน้าจอของตัวรถเวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลัง แล้วเรามาดูในส่วนของตัว roller นะคะ ฝาปิดกระบะท้าย ตัวนี้นะคะตัว roller สามารถใช้งานได้ทั้ง 3 แบบ คือสามารถเปิดจากที่ตัวกุญแจรถนะคะ หรือไม่ก็ อีกวิธีหนึ่งคือจะเป็นตรงปุ่มตรงนี้นะคะ ซึ่งเราต้องทำการปลดล็อกรถก่อนนะคะ เราถึงจะเปิดฝาท้าย เพื่อที่จะมาทำการเปิดตัว roller shutter นี้ได้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะเปิดปิดได้ก็คือจะมีปุ่มอยู่ฝั่ง คนขับฝั่งทางด้านของคนขับนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง 3 วิธีเลยแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะว่าเราจะใช้วิธีไหน ในส่วนของกระบะ liner ก็จะเป็นกระบะ liner แบบเข้ารูปนะคะ มาพร้อมตัว สวิตช์ไฟทางด้านนู้นเลย ฝาปิด ของ Wildtrak เบามากค่ะ จะเป็นฝาท้ายนะคะ แบบผ่อนแรง ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำการปิดจากรีโมทให้ดูนะคะ ตัวนี้ตรงฝาท้ายอะค่ะ เรามีกุญแจด้วยสามารถนะคะ เวลาลูกค้าที่เก็บของไว้ทางด้านในอะค่ะ เราสามารถทำการล็อกได้เลย หรือแค่กด ล็อกรถนะคะตัวนี้ก็ล็อกแล้วไม่สามารถเปิดได้นะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นะคะ ทุกเงื่อนไขทุกโปรโมชั่นมีให้ลูกค้าได้เลือกอย่างมากมายเลย หลักๆเลยนะคะ พิเศษก็คือชุดแต่งลูกค้าสามารถเลือกได้เองนะคะ อยากได้แบบไหนบางทีลูกค้าอาจจะอยากได้เป็นชุดแต่งหน้า hamer ตัวนี้ค่ะนัตตี้ก็สามารถจัดให้ได้เช่นกันสำหรับลูกค้าที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ ซื้อขายออนไลน์ปลอดภัย 100% อย่างเช่นคันนี้นะคะ ที่สั่งจองจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Channel M&N FORD ให้นัตตี้ด้วย แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นเพจ Facebook นะคะ M&N FORD ค่ะ เข้าไปชม การทำงานติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนัตตี้ได้เลยนะคะ จะอัปเดตโปรโมชั่นและอัปเดตการทำงานของนัตตี้ในเรื่องของการแต่งรถรูปแบบรถต่างๆนะคะ ในเพจ Facebook ให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจอยู่นะคะ ตอนนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code ทางด้านหน้าจอนะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะมาตอบทุกคำถามทุกแคมเปญทุกโปรโมชั่นเลยค่ะ ยังไงวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องเตรียมรถนะคะ เพื่อที่จะไปส่งรถให้กับลูกค้านัตตี้ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ